สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะคุณครูจะมีสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องภาษาพูดและภาษาเขียน ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยค่ะว่าภาษาคืออะไร ภาษาคือถ้อยคำที่ใช้พูดหรือเขียนเพื่อสื่อความ ภาษาคือเสียงตัวหนังสือหรือกริยาอาการที่สื่อความได้ ภาษาคือสัญลักษณ์หรือรูปภาพต่างๆ ที่พอนักเรียนเห็นปุ๊บนักเรียนก็จะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือเขาต้องการที่จะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องอะไร ภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ เป็นภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลาง เป็นภาษาที่บุคคลในสังคมไทยร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีใช้ขึ้น เพื่อใช้ในราชการและการสื่อสารทั่วไปในหมู่คนไทยทั่วประเทศ สิ่งที่ควรศึกษาในภาษาไทยมาตรฐานนั่นก็คือภาษาพูดและภาษาเขียน ซึ่งมีลักษณะดังนี้นะคะ ภาษาพูด คือภาษาปากหรือภาษาเฉพาะกลุ่มที่ไม่เคร่งครัดในหลักภาษาไทย อาจจะไม่สุภาพและมักใช้พูดระหว่างผู้ที่มีความสนิทสนมกันนะคะ มาดูภาษาเขียนกันดีกว่า ภาษาเขียน มีทั้งระดับเคร่งครัดในหลักภาษาแล้วก็ระดับที่ไม่เคร่งครัดมากนักนะคะ มาดูระดับที่เคร่งครัดในหลักภาษาเราจะเรียกว่า ภาษาแบบแผนหรือการเขียนภาษาเป็นทางการ ส่วนระดับที่ไม่เคร่งครัดมากนัก เราก็จะเรียกเขาว่าภาษากึ่งแบบแผนหรือภาษาไม่เป็นทางการนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อ แตกต่าง ของภาษาพูดและภาษาเขียนกันดีกว่า นะคะ ดูข้อที่ 1 ในภาษาพูดนะคะ จะเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันด้วยการพูด ส่วนภาษาเขียนจะใช้ภาษาที่ใช้สื่อสารกันด้วยการเขียน เป็นตัวหนังสือ เป็นตัวเลข แทนการออกเสียง แทนการพูดนั่นเองนะคะ มาดูข้อที่ 2 จะเน้นการพูดสร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง ไม่นิยมใช้ภาษาเขียนในภาษาพูด แต่ภาษาเขียนเนี่ยอาจจะมีการใช้ภาษาพูดปะปนบ้างในกรณีที่เขียนบทสนทนา อย่างเช่น เขียนในนิยาย เขียนในนิทาน ในเรื่องสั้น ในหนังสือพิมพ์ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในข้อที่ 3 ภาษาพูดเนี่ยจะไม่มีการเคร่งครัดในการใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษา ส่วนภาษาเขียนเนี่ยจะมีความเคร่งครัดในเรื่องการใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษานะคะ ข้อที่ 4 มีการใช้ภาษาให้ถูกต้อง โดยที่เราต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลาเหตุการณ์ สถานที่และบุคคล ภาษาเขียนก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะต้องมีความคำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลา เหตุการณ์ สถานที่และบุคคล นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เราจะเน้นการใช้ถ้อยคำสุภาพ ภาษาเขียนก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะมีการเน้นการใช้ถ้อยคำสุภาพเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะสรุปง่ายๆนะคะ เรื่องการใช้ภาษาพูดภาษาเขียน ในภาษาพูดมักจะออกเสียงไม่ตรงกับภาษาเขียน ในภาษาเขียนจะไม่ใช้ถ้อยคำในภาษาพูดมาเขียน ในภาษาพูดจะเป็นการพูดที่แสดงอารมณ์ออกมาได้ดีกว่า ส่วนภาษาเขียนมักจะไม่มีสำนวนเปรียบเทียบเข้ามาอยู่ในภาษาเขียน ภาษาพูดนะคะ จะมีการใช้คำลงท้ายในการพูดเพื่อแสดงความไพเราะ อย่างเช่น ครับ ค่ะ ส่วนภาษาเขียนนะคะ จะมีการเรียบเรียงคำให้สละสลวยเพื่อสร้างความไพเราะลงไปในภาษาเขียน ภาษาพูดมีการใช้ภาษาถิ่นหรือภาษาปาก ใช้เฉพาะในกลุ่มคน ส่วนภาษาเขียนจะใช้คำภาษามาตรฐาน หรือภาษาแบบแผนในการเขียนนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนกันนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะยกตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนมาให้นักเรียนได้ ชม ได้ศึกษา แต่ว่าจะยกมาเป็นบางคำบางกรณีบางกลุ่มเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นนักเรียนจะได้รู้ว่าอ๋อ การใช้คำในภาษาพูดเนี้ย พอเราเอามาเป็นภาษาเขียนเราจะเขียนว่าอย่างไร ซึ่งการใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนเนี่ยยังมีตัวอย่างอีกมากมายให้นักเรียนได้ศึกษา คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้ไปศึกษาคำอื่นนอกเหนือจากคำที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกลุ่มคำแรกเลยคำที่ 1 เป็นภาษาที่ใช้เฉพาะกลุ่มหรือเฉพาะวัยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า ในภาษาพูดเราจะชอบพูดคำว่าวัยโจ แต่คำว่าวัยโจไม่สามารถใช้ในภาษาเขียนได้ ภาษาเขียนเราจะใช้คำว่าวัยรุ่น ภาษาพูดเราใช้คำว่าเจ๋ง แต่ไม่สามารถใช้ในภาษาเขียนได้ ภาษาเขียนจะใช้คำว่าเยี่ยมหรือยอดเยี่ยม ภาษาพูดใช้คำว่าเดี้ยง แต่ภาษาเขียนไม่สามารถเขียนคำว่าเดี้ยงได้ค่ะนักเรียน เราก็จะใช้คำว่าพลาด หรือเจ็บตัวแทนนะคะ ภาษาพูดเราใช้คำว่าเซ็ง แต่ในภาษาเขียนใช้ไม่ได้ เราก็ใช้คำว่าเบื่อแทนนะคะ ภาษาพูดใช้คำว่าแห้ว แต่ภาษาเขียนใช้ไม่ได้ ภาษาเขียนใช้คำว่าผิดหวัง ภาษาพูดใช้คำว่าแซว แต่ภาษาเขียนใช้คำว่าเสียดสี มาดูตัวอย่างต่อไปในกลุ่มคำที่2คือภาษาที่เข้าใจกันง่าย ใช้พูดทั่วไป นิยมตัดคำให้สั้นลง มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ภาษาพูด นักเรียนจะชอบพูดติดปากกันนะคะ อย่างเช่นคำว่าในหลวง นักเรียนชอบพูด แต่ภาษาเขียนนักเรียนใช้คำว่าในหลวงไม่ได้ นักเรียนต้องใช้คำว่าพระมหากษัตริย์ ภาษาพูด นักเรียนจะได้ยินคำพูดนี้ติดหูเราตลอดเลย แล้วนักเรียนก็จะชอบพูดติดปากกันตลอดเลยคำว่าผัวเมีย แต่ภาษาเขียนใช้ไม่ได้นะคะ ต้องใช้คำว่าสามีภรรยา ภาษาพูด เราชอบพูดว่าหมอ อย่างเช่น นักเรียนคุยกับเพื่อน พูดคุยสนทนากันกับเพื่อนนี่แหละ นักเรียนบอกเพื่อนว่า เมื่อวานฉันไม่สบาย ฉันไปหาหมอ แต่ในภาษาเขียนนักเรียนใช้คำว่าหมอได้ไหมคะ ไม่ได้ นักเรียนต้องใช้คำว่าแพทย์นะคะ ต่อไปโรงหนัง เราจะชอบพูดติดปากเลยคำนี้ แต่ภาษาเขียนเราใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องใช้คำว่าโรงภาพยนตร์ ต่อไป โรงพยาบาล ในภาษาพูดเราชอบพูดติดปากกันมากเลย แต่ภาษาเขียนเราต้องใช้คำว่าโรงพยาบาล คำนี้ใช้เฉพาะถิ่นฐานเฉพาะกลุ่ม คือคำว่าเกือกนะคะ แต่ภาษาเขียนเราต้องเขียนคำว่ารองเท้า มาดูคำต่อไปกันดีกว่า คำต่อไปเนี่ยคุณครูได้ยินนักเรียนพูดกันบ่อยมากเลย เวลามาโรงเรียนเริ่มเรียนหนังสือ คุณครูครับ คุณครูคะ หนูปวดหัวค่ะ นักเรียนจะชอบพูดติดปากมากเลย เป็นคำที่ยอดฮิตมากเลย แต่ภาษาเขียนเนี่ยนักเรียนเขียนได้ไหม ถ้านักเรียนจะเขียนจดหมายลาครู นักเรียนจะต้องเขียนคำว่า ปวดศีรษะนะคะ ต่อไปคำว่าหมาใช้ในภาษาพูดจริง แต่เราจะใช้ในภาษาเขียนไม่ได้ เราต้องใช้คำว่า สุนัข ต่อไปหมู เราใช้ในภาษาพูดจริงนะคะ นักเรียน แต่เราใช้ในภาษาเขียนนั่นก็คือคำว่า สุกร คำว่าอ้วกเราใช้พูดทั่วไป ใช้ในภาษาพูดแต่ภาษาเขียนต้องใช้คำว่าอาเจียน มาดูตัวอย่างต่อไปเลยกลุ่มคำที่3คือภาษาที่เปลี่ยนเสียงและแปลงเสียงสระค่ะ ดูตัวอย่าง ในภาษาพูด คำพวกนี้นักเรียนใช้บ่อยเนอะ ในภาษาพูดนะคะคำว่าใช่ไหม แต่ในภาษาเขียนเราต้องใช้คำว่าใช่หรือไม่ ในภาษาพูดเราใช้คำว่าเท่าไหร่ แต่ภาษาเขียนต้องใช้คำว่าเท่าไร ภาษาพูดใช้คำว่าหรือเปล่าแต่ภาษาเขียนต้องใช้คำว่าหรือไม่ ภาษาพูด ใช้คำว่าเลิศ แต่ภาษาเขียนต้องใช้คำว่าเลิศ ภาษาพูดใช้คำว่าแพ้ ภาษาเขียนใช้คำว่าพี่ ภาษาพูดใช้คำว่าเขาแต่ภาษาเขียนใช้คำว่าเขา ภาษาพูดใช้คำว่าฉัน แต่ภาษาเขียนเราต้องใช้คำว่าฉัน ภาษาพูดใช้คำว่าเดียน แต่ภาษาเขียนต้องใช้คำว่าดิฉัน เรามาดูตัวอย่างที่ 4 กลุ่มคำที่ 4 นะคะจะเป็นภาษาพูดที่ยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ ภาษาพูดใช้คำว่าเวอร์ ภาษาเขียนจะต้องใช้คำว่าเกินควรหรือเกินกำหนด ภาษาพูดนักเรียนชอบใช้คำว่าแอป ภาษาเขียนนักเรียนต้องใช้คำว่าผิดปกติ หรือไม่เป็นปกตินะคะ ภาษาพูดนักเรียนใช้คำว่าบ๊วย แต่ภาษาเขียนต้องใช้คำว่าสุดท้าย ภาษาพูดใช้คำว่าออฟฟิศ แต่ภาษาเขียนต้องใช้คำว่าสำนักงาน ภาษาพูดใช้คำว่าก๊อปซึ่งมาจากคำว่า copy นะคะภาษาเขียน เราต้องใช้คำว่าสำเนาต้นฉบับ ภาษาพูดใช้คำว่าฮิต ภาษาเขียนเราต้องใช้คำว่าเป็นที่นิยม เรามาดูตัวอย่างที่เป็นประโยคกันดีกว่านะคะ ประโยคแรก วันพรุ่งนี้พบกันเวลา 6 โมงเช้านักเรียนสังเกตดูสิคะเวลา 6 โมงเช้าเป็นภาษาพูดแต่ถ้านักเรียนจะเขียนเป็นภาษาเขียนนักเรียนต้องใช้ คำว่า 6 นาฬิกาอย่างตัวอย่างประโยคที่บอกว่าวันพรุ่งนี้พบกันเวลา 6 นาฬิกา ตัวอย่าง ที่2นะคะไม้ดอกในเมืองไทยมีเยอะมากอันนี้คือภาษาพูด แต่ถ้าเราจะต้องมาปรับใช้ในภาษาเขียนนักเรียนจะต้องเปลี่ยนเป็นไม้ดอกในประเทศไทยมีหลากหลายพันธุ์ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 เด็กพวกนั้นทำงานตัวเป็นเกลียว นักเรียนคะ ถ้าเราจะใช้เป็นภาษาเขียนเราต้องเปลี่ยนเป็นเด็กกลุ่มนั้นขยันมาก นะคะ ต่อไป เราจะมาดูกิจกรรม ซึ่งคุณครูได้ทำลงในลิงก์นี้นะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะแปะไว้ข้างล่างคลิปนี้ ให้นักเรียนกดเข้าไปทำได้เลย โดยที่นักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปส่งให้คุณครูลงในไลน์ห้อง นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจในเรื่อง ภาษาพูดและภาษาเขียน นักเรียนสามารถกลับไปดูในคลิปนี้ย้อนหลังได้นะคะ ส่วน แบบทดสอบจะมีทั้งหมด 10 ข้อ เพื่อทบทวนความรู้ของนักเรียน ให้นักเรียนคลิกเข้าไปทำในนี้ หรือไม่ก็ ไลน์มาสอบถาม ครูประจำวิชาส่วนตัวก็ได้นะคะว่าเข้าไปทำอย่างไร แต่คุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนเก่งอยู่แล้ว สามารถคลิกเข้าไปทำในกิจกรรมนี้ได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะแปะไว้ใต้ คลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนกดเข้าไปทำ สำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ